นอกจากที่จะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาชาติสมาชิกสหภาพยุโรปด้วยกันแล้ว ทางรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลจากพรรค Liberal Democrat ก็วิพากษ์นายกรัฐมนตรีอังกฤษไม่แพ้กันค่ะ นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษบอกตั้งแต่ก่อนร่วมประชุมกับบรรดาผู้นำชาติสมาชิกสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมแล้ว ว่าจะไม่ยอมลงนามในการเปลี่ยนแปลงสนธิสัญญาใดๆ ที่ไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศอังกฤษนะคะ ที่ผ่านมาอังกฤษถูกกดดันมาตลอดโดยบรรดาผู้นำชาติอื่นๆ เพื่อให้เปลี่ยนแปลงระบบการเงินต่างๆ อย่างเช่นระบบภาษี เพื่อปรับโครงสร้างร่วมกันในกลุ่ม อี ยู เพื่อที่จะต่อสู้กับวิกฤตการเงินที่กำลังลุกลามในหลายๆประเทศ โดยผู้นำฝรั่งเศสระบุว่าต้นตอของปัญหามาจากการผ่อนคลายการควบคุมมาตรการทางการคลัง และเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่อังกฤษในฐานะที่เป็นหนึ่งในชาติสมาชิกจะได้รับการยกเว้น อังกฤษเป็นสมาชิก อี ยู ที่ยังใช้เงินปอนด์สเตอร์ลิงอยู่นะคะ ต่างกับชาติสมาชิก อี ยู สิบเจ็ด ประเทศที่ใช้เงินสกุลยูโร ขณะที่อีก เก้า ประเทศตั้งใจที่จะเข้าร่วมใช้เงินยูโรในอนาคต คาเมรอนระบุว่าการแก้ปัญหาหนี้สินควรที่จะมีข้อตกลงแยกต่างหาก ไม่ควรใช้สนธิสัญญาร่วมกัน ขณะที่ท่านทูตอาซิฟอามัดบอกว่า ไม่ใช่ว่าอังกฤษไม่อยากจะช่วยประเทศอื่นนะคะ แต่สำหรับเรื่องหนี้สินเมื่อแต่ละประเทศสร้างปัญหากันเองก็ต้องหามาตรการรัดเข็มขัดกันเองด้วย
What we are saying is that there can be no joy in watching what is happening in the Eurozone. And I, sometimes in Thailand, commentators say, oh, look what's happened to Europe and aren't we lucky? Well, yes, Asia is lucky uh, in terms of its economic situation, but there are interdependencies. For Thailand, the E- European Union is a significant trading partner. We invest in each other's economies. Uh, and uh, so therefore, yes, I think the message from the I M F that I take uh, and the U K takes is that there is now a need for a reality check on what we're spending, the level of uh, public expenditure, mm-hmm. uh, managing our debts down so that these are affordable, and not using artificial ways of sustaining a currency, mm-hmm. uh, and, uh, but look at the reality of, of, of macro and microeconomic policy.
Bitterly disappointed by the outcome.
อังกฤษเองนิคเคลกรองนายกรัฐมนตรีจากพรรค Liberal Democrat พรรคร่วมรัฐบาล ระบุว่าเป็นการตัดสินใจถอนตัวที่แย่สำหรับอังกฤษ และอาจจะยิ่งโดดเดี่ยวประเทศ หรือทำให้ประเทศกลายเป็นประเทศชายขอบ แต่คนอังกฤษจำนวนมากชื่นชมกับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีคาเมรอนนะคะ ว่าเป็นการปกป้องงานและปกป้องภาคการเงินของลอนดอนค่ะ โดยวันนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนนะคะว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปกำลังจะส่งผลถึงทุกๆประเทศทั่วโลกนะคะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินคงยากที่จะหลีกพ้นได้ค่ะและสำหรับบทสัมภาษณ์ท่านทูตอาซิฟอามัดติดตามกันได้แบบเต็มๆในตอบโจทย์ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าตอบโจทย์คุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์ยังคุยกับพลโทเจ้ายอดศึกจากกองทัพกอบกู้รัฐฉานนะคะ คุยกันมองไปข้างหน้าค่ะว่าหลังจากที่ได้ประกาศหยุดยิงกันแล้วกับรัฐบาลพม่า บทบาทของกองทัพทั้งของไทยใหญ่และของรัฐบาลพม่า จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรสักครู่นะคะสำหรับช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ